สวัสดีครับ วันนี้โยแฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็ จะพามาดู บ้านสวนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการ ทาสีนะครับ จากบ้านที่เราเคยทำไว้นะครับ ก่อปูนโดยใช้กระเบื้องเก่า แล้วก็ใช้ประตูเก่านะครับ แล้วก็หน้าต่างเก่า ใช้เหล็ก ซื้อเหล็กมือสองนะครับ มา รีโนเวทบ้าน มาโดยใช้ ก่อแบบง่ายนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้ค่อยๆทำนะครับ ตอนแรกก็ทำห้องน้ำเสร็จก่อน แล้วอีกสัก 2-3 เดือนแล้วก็มาทำ โดยหาซื้อกระเบื้องเก่านะครับ แล้วก็ก่อปูน แล้วก็รอเก็บตังค์สักพักนึงนะครับ ตอนนี้ก็มันมีสีเก่าอยู่นะครับที่บ้าน เดี๋ยวเราก็จะใช้สีเก่านะครับ มา ทา ดูบ้านสวนนะครับ ว่าเราใช้สีเก่าที่ว่าเราพอเหลือนะครับ เอามาทาตกแต่ง ดูต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อ นี่คือเบื้องต้นนะครับ บ้าน สวนที่เราจะต้องปรับปรุงนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวเราก็จะทาสีรองพื้นก่อน ทาสี เขาเรียกว่า ทาสีพื้น เสร็จแล้วก็ใช้สีจริงทาทับต่อนะครับ เดี๋ยว เราดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมคราวนี้เราก็จะมาทาสี บ้าน โดยใช้สีเก่านะครับ เบื้องต้น เราก็มีสีรองพื้นนะครับ อันนี้มันก็เป็นสีนะครับ ซุปเปอร์ชิลนะครับที่ว่าเรา เหลือนะครับเขาบอกว่า สีรองพื้นปูนใหม่นะครับ อันนี้เราจะใช้สีรองพื้นนี่ ทาสีรองพื้นก่อนเสร็จแล้ว เราก็จะใช้สีจริง นี่นะครับ ใช้ทาสีจริงแล้วก็ทาเลย เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองทาดู สีรองพื้นเนี่ย เบื้องต้นก่อน และสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็ ตัดไปดูว่าตอนเกือบจะเสร็จจะเป็นยังไงต่อนะครับ จะใช้สีเก่า อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้มันเกือบเดือนหลายเดือนแล้วนะครับ เราก็มาลองดูสิมันเป็นยังไงบ้าง เปิดฝา มาลองลุ้นกันเลยนะครับ ว่าสีมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูเบื้องต้นนะสีมันจะใช้ได้อยู่นะครับ สีไม่ได้ใช้นานครับ ต้องคนทั้งหน่อย สีลงพื้น แล้วก็ สีจริงแล้วใช้เป็นสีเขียวนะครับ สีจริงสีเขียวเดี๋ยวมีไม้คนก่อนเดี๋ยวหาไม้คนก่อนนะครับ ไม้ สีคนสีลงพื้น สีลงพื้นแล้วก็คนครับ โอเคใช้ได้ครับ เป็นลงทา sample ก่อนนะครับ โอ้ เราจะทาไปเรื่อยๆทาเป็น หน้านี้ ตอนนี้เราก็ได้ทาสีลงพื้น ปูนนะครับเสร็จแล้วเบื้องต้น เดี๋ยวเราก็จะทาสีจริง สีจริงนะว่า ใช้สีเขียวนะครับ สีเขียว ตอนนี้มันเหลือจากทำที่บ้าน ก็เอามาใช้นะครับเพื่อประหยัดแต่ว่าอนาคตถ้าสี ไม่พอเราจะเพิ่มเติมเราทยอยทำเอง นะครับแล้วก็ค่อยๆกันไป นี่เป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองทาดูนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม ก็เราแกะ ถังก่อน ไม่ได้ใช้นานครับ สีเขียว ใช้ได้โอ้ใช้ได้ครับใช้ได้ อ๋อ สีเขียวนี่เราซื้อจากไทยวัสดุมานะครับ เป็นการผสมสีเขาเรียกว่าสีแท้ ทางทาสีเบื้องต้น แปลงนี่แปลงไหนเลยครับ เดี๋ยวลองดูต่อไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยว ไปดูตอนจบเลยครับว่ามันจะเป็นยังไง ครับเบื้องต้นเราก็ทาสี สำเร็จแล้วนะครับอันดับแรกเราก็ทาสีรองพื้นก่อน ทาสีรองพื้นเสร็จแล้วเราก็ ทาสีจริงนะครับ ทาสีจริงแล้วก็ เบื้องต้นนะครับตอนนี้ก็โอเคแล้วเหลือแต่แค่ตกแต่งอีกหน่อย เหลือแค่ สีไม้ ตกแต่งสีไม้ต่อนะครับเอาให้มันเรียบร้อย แล้วเราก็ทำตรงอื่นต่อค่อยๆทยอยทำทีละนิดทีละนิดครับ เบื้องต้นนะครับก็ สีไม้นี่เราก็จะใช้สีเก่าเหมือนกันจาก ที่เราเหลือแต่ถ้าเราจะทาเพิ่มเติมเราก็อาจต้องซื้อเพิ่ม อันนี้เราทำแบบประหยัดก่อนนะค่อยๆเป็นค่อยๆไป สีหมดปุ๊บเราก็ทำใหม่สีหมดปุ๊บเราก็ทำใหม่ ก็อย่าลืม กดติดตามด้วยนะครับ ในการปรับปรุงบ้านสวนเบื้องต้นนะครับ ก็ค่อยๆเป็นนะครับค่อยๆไปนะครับ อันนี้ก็อาจจะเลอะเทอะหน่อย ครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาทาสี บ้าน กันนะครับโดยใช้สีรองพื้นก่อนแล้วเราก็จะใช้สีจริงก็คือสีเขียว แต่ว่าสีเขียวเราเนี่ย หลังจากไปทาบ้านที่แล้วมา แล้วก็ใช้ไปบางส่วนแล้วตอนนี้มันก็เหลืออยู่น้อยอาจจะทาไม่เต็มข้างหลังนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่า เราจะไอ้ส่วนสีรองพื้นเนี่ยดูแล้วมันพออยู่เพราะมีเกินครึ่งถัง นี่ครับสีรองพื้น มันมีเกินครึ่งถังครับ สีรองพื้นพื้นปูนใหม่เดี๋ยวเราก็มาลองดูไอ้สี จริงว่ามันพอหรือไม่พอนะครับเดี๋ยวเราก็มาลองดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะทาให้ดูเบื้องต้นไอ้สีรองพื้นใหม่นะครับ ก็ต้องค่อยๆทาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน แล้ว เดี๋ยวครับทาไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เสร็จ เดี๋ยวไปดูตอนจบนะครับว่าทาไปเรื่อยๆแล้ว มันจะเป็นยังไงต่อนะครับเทิด ตอนนี้ก็คือยังไม่ค่อยสมบูรณ์เดี๋ยวผมจะตัดไปดูตอนที่สีรองพื้นเสร็จแล้วเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับเราก็ทาสีรองพื้นเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เราก็ได้ไปดูสีหลัก ก็คือสีเขียวนะครับ ดูแล้วสีเขียวเรานะครับ ก็น่าจะไม่พอ เราดูด้านหน้าเราจะทำขอบล่าง กับขอบที่ ขอบเสานะครับ ดูว่าขอบเสาก่อน ขอบกันเปื้อน ดูแล้วน่าจะพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูระยะ ไกลอีกทีหนึ่ง ว่า เนี่ยกะแล้วแต่สีมันไม่พอแน่ๆ สีพื้นสีเขียวเราที่เราเตรียมไว้เนี่ยไม่พอ แต่ว่าเรา จะเอาสีเขียวเลยฮะทำเป็นขอบ เดี๋ยวเราไปดูระยะไกลกันครับว่า ระยะไกลที่ว่า เขาเรียกว่ามุมกว้าง ของการทำเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ เพราะว่า เวลาเรานั่งทำอย่างเงี้ยเรามองดูระยะใกล้ๆเงี้ยมันมองงานไม่ออกว่างานข้างหน้ามันจะเป็นยังไงต่อ ครับเดี๋ยวเราไปดูระยะไกลกันแล้วเดี๋ยว ถ้ามองระยะไกลเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาทำสีอีกทีหนึ่ง ดูว่าสีเนี่ย ว่ามันจะทำได้ไหม ทาแล้วมันน่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับผม นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูระยะไกลแล้ว จากเนื้องานเรานะครับ เราก็มาดูแล้วว่า ถ้าเกิดไม่ทามันก็ไม่สวย สรุปแล้วเดี๋ยวเราจะเอาสีนะครับ สีเขียวที่เหลือของเราเนี่ย แต่ว่าดูแล้วถ้าทาทั้งแผงเนี่ยทาไม่ได้แน่ แต่ว่าตอนนี้เรามีสีรองพื้น แต่ถ้าเราเอามาทาขอบล่าง กับขอบข้างเนี่ยมันก็จะดูสวยขึ้นอีกหน่อย ครับผมก็ดูเบื้องต้นแล้วก็ อันนี้คือเนื้องานเบื้องต้นนะครับ หลังจากเราซูมมาดูระยะไกลแล้ว มันก็น่าจะโอเคขึ้นนะครับ อันนี้คืองานของเรา เบื้องต้นนะครับว่า เราก็จะต้องแต่ง อันนี้คือเราทำบ้านเองนะครับแบบประหยัด ก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับ ดูแล้ว นี่ครับ ถ้าทา ต้องดูแล้วเราต้องทาขอบ เดี๋ยวเราจะทาขอบล่างก่อน นะครับ เสร็จแล้วขอบล่างเสร็จ ดูสีถ้าสีเหลือก็ทาขอบข้างต่อ ถ้ามาเหลือเสร็จปุ๊บถ้ามาเหลือ อีกสักหน่อยนึงเหลืออะไรยังไงเราก็จะเก็บไว้ก่อนเอาไว้แก้งานต่อนะครับ เบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็คือ สีที่เราจะต้องทาลงพื้นแล้วก็จะทาสีต่อ เดี๋ยวก็ลองติดตามดูต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อครับ ครับหลังจากเราทาสีลงพื้นเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทาสี ขอบข้างล่างแล้วก็ขอบข้างครับเพราะสีเราเหลือน้อย นะครับ เราก็จะทาสีมันเหลือน้อยมากตอนแรกเราก็จะทาสีทับหมดเนี่ยแต่ดูแล้วมันก็ถ้าทาสีขอบข้างมันก็จะดูดีขึ้นดู สวยขึ้นครับ เพราะเรามันทาสีหมดอ่ะมันไม่ได้ มันทาได้แค่ข้าง แล้วก็ลองมาดูกันครับเนี่ย เราจะทาแล้วเป็นยังไงต่อนะครับ มาดูกันต่อเลย เราค่อยๆทาไปครับ การทาสีนี่มันก็ต้องใจเย็นๆนะ ทำไปทาไปเรื่อยๆ เราก็ลองทาอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ เนื่องจากว่า นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไงต่อนะครับ ครับผม ก็ หลังจาก เราทาสีรองพื้นเสร็จแล้ว เรา สีเราเหลือน้อยฮะสีจริงนะฮะสีเราเลยทาเฉพาะขอบตรงนี้เราก็ทาแล้ว ขอบข้างล่างแล้วก็ขอบข้างนะครับ มันก็จะดูสวยไปอีกหน่อย แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราก็อาจจะเอาสี รองพื้นนะครับ เราก็จะเอาไปทาตรง ที่ว่ามันยังไม่ค่อยดีทาทับอีกครั้งทำเป็นสีจริงไปเลยสีขาว เดี๋ยวถ้าเกิดอนาคตทั้งหมด เราเริ่มมีเงินมีทองหรือว่าเริ่มมีทรัพย์นะครับ เราก็จะทำต่อไป ให้มันดีขึ้นกว่านี้ เบื้องต้นเราก็ โอเคครับ ก็ค่อยๆทำไป ทำแบบประหยัดประหยัดก็ ดูแล้วเนี่ย งบประมาณ ในการทาสีหรือว่าในการทำบ้านต่างๆถ้าเราค่อยๆทำ มันก็จะประหยัดครับ ก็ โอเคครับ ก็หลังจากเรา ทำโชว์ผลงานแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ ไปต่อเรื่อยๆครับ ก็ ดูแล้วเราต้องปรับปรุงเยอะครับใน การทาสีหรือการทำบ้านต่อครับ เพราะว่าดูแล้วอีกหลายฝั่งเรายังไม่ได้ทำ เดี๋ยวเราก็คอยดูต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อ เบื้องต้นอันนี้คือภาพ ที่เราเห็นก็คือระยะใกล้ครับ เดี๋ยวเราก็ ตอนจบเดี๋ยวจะมีภาพระยะไกลดูอีกทีนะครับว่าโปรดติดตามนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ครับผม